สวัสดีค่ะอยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ นี่หลายวันแล้วนะคะพลายบัวทองออกไปผูกที่ทุ่งนานะคะนุ่นตามมาติดๆก็คือพลายจอคือนะคะอยู่ด้านหลังสุดเลย ว่าจะถ่ายหลายครั้งแล้วนะคะแม่ FC แต่ก็ไม่มีเวลาเลยมาไม่ทันน้องอัน พลายบัวทองเขาได้เดินอย่างนี้โอ้มาเป็นอาทิตย์กว่าแล้วนะคะนี่ ตั้งแต่เขายังไงท้องอืดตั้งแต่ นู่นนะคะที่เราเคยถ่ายมา <laughs> ลืมหมดแล้วตอนนี้ ท้องอืดมานานแล้วพอหายท้องอืดน้องอันก็เลย มาลองฝึกดูมาลองขี่ดูก็พาพลายบัวทองไปผูกที่ทุ่งนานะคะนี่ ได้เดินออกกำลังกายทุกวันเลย สงสัยน้องอันนี้ได้เดินพาสวัสดีครับผมพาออกกำลังกายบ่อยแล้วรู้สึกว่าจะ ชอบแล้วในการขี่ช้างนะคะนี่ ตื่นเช้ามาก็จะเห็นพาขี่ไปทุ่งนาทุกวันเลยนะคะนี่ เอ้า ไม่ขี่ช้างกับเขาบ่
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ FC
นี่สวัสดีก่อน
คุมช้างครับ
สวัสดีครับแล้วไม่ขี่บัวทอง
คนคุมช้างทีนี้
ฮะ โอ้
ข้างหน้าคุมทั้งหลัง
โอ้ สวัสดีครับเอาไปไหนครับโจคืนนี่
ออกกำลังกายทุ่งนาครับ
ออกกำลังกายทุ่งนาครับไปโจคืนนี้ไปได้3 วันแล้วนะคะนี่3 วันแล้ว ดูการเดินรู้สึกว่าจะดีขึ้นนะคะแม่ FC
เดินเหมือนกันเลยนี่ข้างหลังมองข้างหลังเหมือนกัน
นี่ก็พลายบัวทองพิการขาหน้า พลายโจคือก็ขาหลังนะคะนี่แม่ FC ยิ่งหน้าหนาวนี้เราต้องให้ช้างเดินออกกำลังกายบ่อยๆถึงจะ ดีต่อ ร่างกายเขาเนาะอยู่กับที่กับทางนี้ก็ไม่ไหว แต่เขาไปคนละเส้นทางกันนะคะนี่แยกกันแล้ว <laughs> ดูคุณตาของเราเดินเร็วมากเลย
จะรีบไปไหนนะคุณตาเนี่ยถ้าจอดก็จอด ยาวเลยนะคุณตา
ตรงอย่างเดียวนะคะคุณตาของเราตรงอย่างเดียว แม่ควานนี่ก็เดินตามไม่ทันแล้วดี ตรงอย่างเดียว โอ้ เราไม่เดินตามคุณตาแล้วนะคะเพราะว่าคุณตาไปไกล ทางพลายบัวทองนี่ก็จะไปผูกนี่นะคะ ก็ใกล้ๆนะคะไอ้หลังหมู่บ้านนี่แหละ แต่เราต้องมาเส้นทางนี้นะคะไปเส้นทางตรงสระส่วนตัวของบัวทองไม่ได้เพราะว่าพลายดอลล่าอยู่ใกล้ถนนนะคะก็เลย safety หน่อยกลัวพลายดอลล่านี้กระโดดใส่นะคะนี่เราก็เลยต้อง
ใส่เลยทุกวันได้ยินแต่กระโดดใส่แล้ว
พามาทางนี้ ก็เมื่อวานเห็นมีแม่ FC ทักมาบอกว่าสั่งอ้อยให้พลายบัวทอง 1,500 คะแนน
ค่ะ
จะมือหมอนะ
คุณอา ลิสาจาก สวีเดนค่ะ
โอ้คุณแม่เมื่อวานมีคุณแม่อลิสาจากสวีเดนนะคะทักมาหาแม่ควานเหมือนกันทางไลน์บอกว่าได้สั่งอ้อยให้กับพลายบัวทอง
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
1,500 คะแนนนะคะเมื่อวาน
ได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะ
ได้รับเรียบร้อยเมื่อวานแม่ควานก็เห็นเขามาส่งนะคะแต่ก็ช่วงแรกๆก็ไม่ทราบเนาะว่าเป็น FC ท่านไหนแล้วก็คุณแม่เขาก็เลยทักมาบอกแม่ควานทางไลน์นะคะแม่ควานก็เลยรู้ ว่าคุณแม่ สั่งอ้อยให้กับพลายบัวทองนะคะนี่ก็ กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะที่รักและเอ็นดูพลายบัวทองนะคะ นู่นนะคะพลายโชคคือไปทางนู้นนะคะนุ่นเสื้อแดงๆนู่น นู่นไปทางนู่น
คนละสายเดินคนละสายค่ะ
ช่วงเย็นเขาก็จะพาเข้าบ้านนะคะนี่
บรรยากาศธรรมชาติอ่ะรถทำอะไรเอารถเอาดิน ธรรมชาติธรรมชาตินะคะ
กระจอกแท้ไม่ขี่บัวทอง อาทิตย์นี้อากาศหนาวติดต่อกันเป็นโอ้2 อาทิตย์ได้แล้วนะคะแม่สิ
มาทำไม โอ้ยมาตามทำไมเด็กๆนี่
อีหวังนี่ดื้อมาก
อีรังเรืออาชีพนั่นน่ะ
เอจิซัดดอกองแซ่ไหมนะอัน โอ้ย
ไม่ได้สัตว์ทางนี้เตื้อ แม่สัตว์แต่รู้ทำรู้ทำนักรู้ทีแต่
เด้แนะนำประสาทมองในอัน เด้มองในนะ
แม่รถไม่โก แม่รถพี่อาร์ต
อันนี้ก็จะเป็นที่นาของควานอ้วนนะคะนี่ควานอ้วน น้องขุมทรัพย์ นู่นคนตาของเราไปถึงนู่นแล้ว
โอ้เอาหญ้ามาไว้แห้งๆแห้งไม่เฉยเลยนี่
นู่นนะคะบรรยากาศที่ทุ่งนา
ดูอย่างนี้เอาให้บัวทอง
นี่ถ้าน้องอัน จับช้างแรกๆแบบนี้นะขาบัวทองคงไม่พิการหรอกนี่ ตอนแรกๆไม่กล้า เข้าหาพายบัวทองนะตอนแรกๆ ถ้าเข้าหาพายบัวทองช่วงแรกๆนี่ขาเขาก็จะหายนะคะนี่เพราะว่าได้เดินออกกำลังกายบ่อยๆฮะ
โอ้ย
เดี๋ยวก็หายเขาว่าโอ้คงไม่หายหรอกสายไปแล้วมันสายไปแล้วหลายปีแล้ว 3-4 ปีแล้ว อี <laughs> ไปไหนดิพาบัวทองเดินออกกำลังกายบ่ <laughs> โอ้ยดูคุณตาเดินเร็วกว่าบัวทองอีกนะคะดูเสื้อแดงๆนู้นไกลๆดู โอ้ <laughs> นู่นนะคะแม่ FC เดินได้เร็วมากเลยโอ้สุดยอดไม่มีเบรกเด้อพายโจคือดิ ลมแรงมากเลยนะคะนี่ แม่ FC หลายท่านเห็นช้างเดินออกกำลังกายแบบนี้ทุกวัน ก็คงจะมีความสุขนะคะนี่ ช้างไม่ได้อยู่กับที่แล้วได้เดินออกกำลังกาย ริมหาฟางตอฟางข้าวกินนะคะนี่กินหญ้าตามธรรมชาติก็จะเบาแรงทางควานไปเยอะได้เยอะเลยทีเดียวนะคะบริเวณหลักช้างก็ไม่ต้องเก็บ หญ้าเราก็ตัดแค่ช่วงเย็น ช่วงเช้าแล้วก็มาตัดให้เขากินตอฟางข้าวนะคะนี่ พลายโจคือถึงที่แล้วนู่นตรงป่ายูคานะคะพลายโจคือ เดี๋ยวยังไงแล้วแม่ควานก็จะต้องขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วเพราะว่าเดินตามไม่ไหวมันไกลเหลือเกิน ต่อไปก็มาถึงที่บ้านแล้วนะคะแม่ FC โอ้ยเดินตามช้างไม่ไหวช้างเขาเดินเร็วกว่าคุณอีก เจพลทิพย์ของเรานะคะหาแดดอยู่หาแดดอยู่อากาศเย็น พรทิพย์สวัสดีค่ะ พรทิพย์สวัสดีค่ะ เอาสวัสดีก่อนลูกสวัสดีค่ะ เอาสวัสดีได้กินกล้วยนะคะได้กินกล้วยนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวแม่เอากล้วยมาให้เดี๋ยวเอากล้วยมาให้จ้ะ เอาพรทิพย์เสียงสวัสดีค่ะกล้วยมาแล้วจ้ากล้วยมาแล้ว เสียง ผู้สาวเสียงแหบ เอาว่าผู้สาวเสียงเพี้ยนอ่ะเสียงมาเสียง เสียง เสียง โอ้ย เก็บเอา พี่ใหญ่ของเราก็ยืนตากแดดเลยนะคะอากาศเย็นอากาศเย็น ไปซื้อกล้วยมาไว้ให้ช้างนะคะนี่ แม่บาทได้กินแล้วให้พี่ใหญ่ก่อน คนละสองหวีสองหวีก่อน ต้องโยนไกลๆแม่วาดเดี๋ยวแม่วาดไปแย่ง นี่อากาศเย็นๆอย่างนี้แหละช้างชอบตกมันเยอะช้างไหนสมบูรณ์นี่โอ้โหสุดยอดเลยไม่ต้องพูดถึง เดี๋ยวเราไปหาน้อง YouTube กันนะคะ ดูน้องปามีอีก ดูโทรศัพท์ด้วยไกวน้องด้วย ยังอยู่ในชุดนอนอยู่เลย
หนาวหนาว
หนาวก็ต้องอาบน้ำ หลับอีกแล้ว
เอารองเท้าไป
เอาถุงเท้าเป็นถุงมือนะคะแม่แม่ FC ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ1ไลค์ก็คือ1กำลังใจนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม